สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ก่อนอื่นดิฉันต้องขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ดิฉันชื่อนางสาว Rattanawalee Pumrakchad ค่ะ หรือชื่อเล่นชื่อว่าเบียร์นะคะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชค่ะ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพครูค่ะ แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่สอนเป็นครูวิชาภาษาอังกฤษค่ะ อยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาปากพนังค่ะ สำหรับนิยามของคำว่าครูนะคะคำว่าครูในความเชื่อของดิฉัน ดิฉันให้นิยามของคำว่าครูว่า ครูเนี่ยก็คือผู้ที่คอยให้ความรู้ แล้วก็สอนให้ศิษย์เนี่ยมีความรู้ทั้งในด้าน เนื้อหาวิชาทางด้านการใช้ชีวิตนะคะโดยการอบรมสั่งสอน ทั้งนี้เนี่ยครูก็ยังคอยสอนให้ศิษย์เนี่ยมีคุณธรรม จริยธรรม เป็นบุคคลที่ดีแก่สังคม แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีแก่เยาวชนหรือว่าสังคมนะคะ ดังนั้นปรัชญาและก็คุณธรรมที่จำเป็นสำหรับ ผู้ที่เป็นครูนะคะ ก็คือครูเนี่ยก็จะเปรียบเสมือนเรือจ้างหรือแสงเทียนที่ส่องสว่างคอยนำพาศิษย์ทุกคนนะคะ ไปให้ถึงฝั่งฝันค่ะด้วยการอบรมการสั่งสอนนะคะ ฉะนั้นคนที่จะเป็นครูได้ต้องมีความอดทน แล้วก็มีจิตใจที่เมตตานะคะ คอยชี้นำ แนะแนวทาง จนทำให้ลูกศิษย์เนี่ยประสบความสำเร็จได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ